สวัสดีครับผมร้านสั้นสีอาหารเจผมพ่อครัวสั้นสีวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำเต้าหู้ชะอมทอด อันดับแรกนะครับเราใช้เต้าหู้แข็งจำนวนนะครับห้าแผ่น และใบชะอมนะครับเราเด็ดยอดมาประมาณสักสองกำมือหรือประมาณสามร้อยกรัม แต่งสีด้วยขมิ้นนะครับปริมาณสองซอง และใช้แป้งทอดกรอบนะครับในปริมาณสามร้อยกรัมนะครับเราใช้ทั้งแป้งทอดกรอบและก็แป้งข้าวเจ้านะครับใช้แป้งข้าวเจ้าสองร้อยกรัมแป้งทอดกรอบสามร้อยกรัม ขั้นตอนต่อไปครับเรานำใบชะอมที่เราเด็ดยอดเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ไปในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็ใส่เต้าหู้เข้าไปด้วยหลังจากนั้นนะครับใส่ผงขมิ้นนะครับสองซองเพื่อแต่งสีให้สวยงามนะแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้านะครับในอัตราส่วนสองร้อยกรัมและแป้งทอดกรอบในอัตราส่วนสามร้อยกรัม หลังจากนั้นนะครับทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะแล้วก็เราสามารถที่จะปรุงรสได้เล็กน้อยโดยใช้ผงปรุงรสประมาณสามสิบกรัมนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะให้รสกลมกล่อมเพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถใส่ซอสเห็ดหอมได้ปริมาณสองช้อนโต๊ะหลังจากที่เราคลุกเคล้านะครับให้ส่วนผสมทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะจะเป็นการทอดนะครับเราสามารถที่จะใช้ถุงมือพลาสติกนะครับปั้นเป็นชิ้นแบนๆกลมๆแบบนี้ได้เลยตอนนี้ผมได้ทำการตั้งกระทะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำมันไปปริมาณครึ่งกระทะหลังจากนั้นนะครับเราทยอยปั้นเต้าหู้ชะอมของเรานะครับทยอยหยอดเข้าไปแล้วก็ทำการทอดได้เลยครับผมให้เราใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับเพื่อที่จะทำการทอดนะครับตัวเต้าหู้ชะอมทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบเต้าหู้ชะอมทอดสูตรนี้นะครับจะมีลักษณะกรอบนอกนุ่มในและสามารถนำไปทานกับน้ำพริกกะปิแล้วก็สามารถทานเปล่าๆก็ได้ด้วยเพื่อให้กรอบนานนะครับเราสามารถที่จะทอดไปเรื่อยๆโดยใช้ไฟกลางๆนะครับตัวเต้าหู้ชะอมทอดนะครับจะค่อยๆสุกจากด้านนอกเข้าไปด้านในเพราะงั้นนะครับในการทอดจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเราจะไม่ใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับและหลังจากที่ทำการทอดเสร็จเรียบร้อยนะก็ตักขึ้นมาพักไว้เสร็จเรียบร้อยและนี่ก็คือเต้าหู้ชะอมทอดสูตรพ่อครัวสั้นสีครับผมนำไปทานกับน้ำพริกกะปินะครับหรือว่าเป็นเครื่องเคียงกับเมนูต่างๆก็ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็สามารถทานแบบเปล่าๆก็ได้นะครับเพราะเราได้ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ก็คือเต้าหู้ชะอมทอดโดยพ่อครัวสั้นสีวันนี้ผมพ่อครัวต้องลาไปก่อนแล้วได้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับผมสวัสดีครับ